สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher รัชนีนะคะ Teacher รัชนีจะพาเด็กๆ มาทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนั้น เด็กๆ เราต้องไปทำอะไรกันก่อนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ Conversation ไงคะ ไปกันเลยค่ะ
Conversation Week 11 and 12. How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I go to school by car. ฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์ I go to school by car. ฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์
หลังจากที่เรา conver กันเสร็จแล้ว เราไปทำอะไรกันต่อคะ ลับสมองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลับสมองเราต้องเตรียม paper กระดาษ pencil ดินสอ และ eraser ยางลบ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
First of all, it's time to do a brainwave. ลับสมองข้อที่ 1 วิลา แปลว่าอะไร วิลา แปลว่าอะไร แปลว่าแมวนั่นเองค่ะ ลับสมองข้อที่ 2 กุญชร แปลว่าอะไร กุญชร แปลว่าอะไร กุญชร แปลว่าช้างนั่นเองค่ะ ลับสมองข้อที่ 3 วิหก แปลว่าอะไร วิหก แปลว่าอะไร วิหก แปลว่านกนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัด พัฒนาภาษาไทย เล่ม 5 ค่ะ หน้าที่ 2 ให้เด็กๆ เขียนคำตามรอยประและหัดอ่าน ภาพที่ 1 แก้ว เด็กๆ อ่านตาม Teacher นะคะ แอ กอ วอ แกวไม้โท แก้ว อีกครั้งหนึ่งค่ะ แอ กอ วอ แกวไม้โท แก้ว แล้วเด็กๆ ดูวิธีเขียนนะคะ จับดินสอแบบนี้นะคะ แล้วม้วนหัวจากข้างล่างค่ะ ม้วนเข้าไปข้างหลังนะคะ แล้วลากทับเส้นขึ้นไปตามรอยปะค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ม้วนหัวค่ะ แล้วลากขึ้นไปค่ะ สระแอค่ะ สระแอมีสองขานะคะ ตัวต่อไปค่ะกอไก่ค่ะ ลากจากข้างล่าง เลี้ยวปากไก่ ออกมาแล้วโค้งนะคะ เสร็จแล้ว วอแหวนค่ะ ม้วนหัวก่อนนะคะ เด็กๆ ม้วนหัววอแหวน แล้วลากขึ้นไปแล้วโค้งหักหัวไปหากอไก่ค่ะ และตัวสุดท้ายคือไม้โท ซึ่งอยู่ตรงกับหัวกอไก่ข้างบนนะคะ ไม้โท แก้ว อ่านว่าแอกอวอแก้วไม้โทแก้ว ส่วนที่เหลืออีกตัวหนึ่งเด็กๆฝึกหัดเขียนเองนะคะ ตัวต่อไปนะคะเด็กๆคำว่า แหวนค่ะ แหวนอ่านตาม teacher นะคะ แอ หอ วอ นอ แหวน อีกครั้งหนึ่งค่ะ แอ หอ วอ นอ แหวนวิธีเขียนนะคะเด็กๆ เหมือนตัวข้างบนเลยนะคะ เมื่อกี้ม้วนหัวก่อนนะคะ เด็กๆ ม้วนหัวแล้วก็ลากตามรอยปะขึ้นไป เสร็จแล้ว ม้วนหัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ม้วนหัวแล้วลากตามรอยปะขึ้นไป ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ หอหีบค่ะ ม้วนหัวหอหีบค่ะ ม้วนหัวค่ะ ลากเส้นลงมาตามรอยปะค่ะ ต่อจากนั้นเฉียงขึ้นไป ม้วนหัวเหมือนเลข9ค่ะ แล้วเลี้ยวลงมาเจอเส้นตรงลากลงมาตรงๆ วอแหวนนะคะ เราเขียนไปแล้วเราต้องม้วนหัวก่อนนะคะ เด็กๆ ม้วนหัว แล้วลากขึ้นไปแล้วโค้งหัวไปหาตัวหอหีบค่ะ ตัวต่อไปนะคะติดกันเลยนะคะ นอหนูค่ะ ม้วนหัวค่ะ ม้วนหัวเสร็จลากตรงลงมา แล้วเฉียงไปข้างบน แล้วมีหัวอยู่ข้างหลัง ม้วนกลับนะคะเด็กๆ แล้วลากขึ้นไปตรงๆค่ะ เป็นนอหนูค่ะ อ่านว่าแอ หอ วอ นอ แหวน เหลือตัวข้างหลังเด็กๆฝึกหัดเขียนเองนะคะ แล้วตัวต่อไปค่ะคำว่า แมงมุม และฝึกอ่านตาม teacher นะคะ ตัวต่อไปค่ะ อ่านว่า แมงมุม อ่านตาม teacher นะคะ แอ มอ งอ แมง มอ อุ มอ มุม แมงมุม วิธีเขียน ม้วนหัวเหมือนเดิมค่ะ ม้วนหัวจากข้างล่าง ม้วนหัวข้างใน ลากขึ้นไปตรงๆ เจอเส้นตรงแล้วลากตัวต่อไปนะคะ เด็กๆ ม้วนหัวค่ะ ลากขึ้นไปตรงๆ หยุด เสร็จแล้วมอม้าค่ะ ม้วนหัวค่ะ ม้วนหัวมอม้าลากลงมา ม้วนหัวมาข้างหน้าค่ะ เด็กๆ ม้วนหัวแล้วก็ลากเฉียงลงมาข้างล่าง แล้วลากขึ้นไปตรงๆค่ะ มอม้าค่ะ ตัวต่อไปค่ะ งองูค่ะ ม้วนหัวกลม ลากลงมาตรงๆ ลากเฉียงขึ้นไปข้างบนค่ะ แมง แอ มองอ แมง ตัวต่อไปค่ะ มอม้าค่ะ ม้วนหัวข้างหน้า ม้วนหัวกลมค่ะ แล้วม้วนหัวข้างล่าง ลากเฉียงลงมา แล้วลากขึ้นไปตรงๆ อีกตัวหนึ่งค่ะ ม้วนหัวกลมค่ะ ลากลงมาแล้วม้วนหัวข้างล่าง ม้วนลากเฉียงลงมาค่ะ แล้วลากขึ้นไปตรงๆค่ะ สระอุตรงกับฐานมอม้าข้างหลัง ตัวหน้านี้นะคะสระอุม้วนหัวกลมแล้วลากขาลงมา แค่นี้นะคะเด็กๆ อ่านว่า แอ มอ งอ แมง มอ อุ มอ มุม แมงมุม ที่เหลือเด็กๆ มีตัวข้างหลังนี้ให้เด็กๆเขียนเองนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีรูปภาพให้ teacher แก้ว แหวน แมงมุม แตงกวา แว่นตา และแปรงสีฟัน ระบายสีให้สวยงาม จากนั้นอย่าลืมเขียนชื่อ เด็กหญิง เด็กชาย และนามสกุล ชั้นอ3ทับอะไรเขียนลงไปด้วยทับ1อ3/1อ3/2อ3/3ใครอยู่ห้อง1/1นะคะเด็กๆ แล้วอย่าลืมถ่ายภาพมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ โชคดีค่ะ
หลังจากที่ทำแบบฝึกหัดกันเรียบร้อยแล้ว teacher ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง ที่ช่วยสอนเด็กๆในรายวิชาต่างๆ และขอขอบคุณเด็กๆด้วย เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดมาก เด็กๆอย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ และสวมแมส อีกอย่างหนึ่งคือเว้นระยะห่างนะคะ ไม่จำเป็นเราไม่ออกนอกบ้านนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Now it's time for reading. Now it's time for reading. Reading time. Reading time. Now it's time for reading. Now it's time for reading. Reading time. Reading time.